สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูโบและ teacher อีกเช่นเคยค่ะ
Hello kids, I am Teacher Yana.
โอ้โห มีขยะเยอะแยะมากมายเลยค่ะเด็กๆ ส่งกลิ่นเหม็นแล้วก็สกปรกมากๆเลยค่ะ เอ๊ะ เราจะทำยังไงดีนะ ที่จะช่วยให้ไม่มีขยะเยอะแบบนี้
Waste segregation.
เด็กๆ คะ วันนี้คุณครูก็มีเพลงมาฝากเด็กๆ อีกแล้วค่ะ ใครร้องได้ร้องไปพร้อมกันเลยนะคะ
มาเรามาช่วยกันนะจ๊ะ คนธรรมดากับมือน้อยๆ เพื่อให้โลกของเรารองลอยอย่างสวยงาม เก็บขยะบนทางทุกชิ้น ดูแลพื้นดินสะอาดเข้าไว้ อย่าให้ใครทำลายโลกของเรา ลองชวนคนทางซ้าย ลองชวนคนทางขวา แล้วหันมารวมใจ
สู้
ก่อนจะเทจะทิ้ง คิดให้เป็นเรื่องใหญ่ แยกขยะให้ได้ก็ไล่เลย
ว้าว
อย่าอย่ามัวรอใครนะจ๊ะ เราบรรดาฮีโร่น้อยๆ โลกของเรานั้นคอยพวกเธอมาแสนนาน เก็บขยะทุกชิ้นที่เห็น ทำประจำจนเป็นนิสัย แยกขยะให้ได้ กดไลค์เลย กดว้าวเลย ลองชวนคนทางซ้าย ลองชวนคนทางขวา แล้วหันมารวมใจ
สู้
ก่อนจะเทจะทิ้ง คิดให้เป็นเรื่องใหญ่ แยกขยะให้ได้ก็ไล่เลย
วันนี้คุณครูและ teacher จะพาเด็กๆ มาเรียนรู้การคัดแยกขยะก่อนนำไปทิ้งค่ะ ขยะเปียกคือขยะที่ย่อยสลายได้ เช่น เศษผัก ผลไม้ ใบไม้ เราควรนำไปทิ้งในถังขยะสีเขียวค่ะ
Organic waste, put in green bin.
ขยะทั่วไปคือขยะที่ย่อยสลายไม่ได้ ไม่มีพิษ และไม่คุ้มค่าในการนำมารีไซเคิลค่ะ เช่น ซองบะหมี่สำเร็จรูป ซองขนม แก้วน้ำ เราควรนำไปทิ้งในถังขยะสีฟ้าค่ะ
General waste, put in blue bin.
ขยะรีไซเคิลคือขยะที่สามารถนำกลับมารีไซเคิลได้ง่าย หรือขายได้ เช่น ขวดพลาสติก ขวดแก้ว กระดาษ เราควรนำไปทิ้งในถังขยะสีเหลืองค่ะ
Recyclable waste, put in yellow bin.
ขยะอันตราย คือขยะที่มีอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อม เช่น แบตเตอรี่ หลอดไฟ กระป๋องสเปรย์ เราควรนำไปทิ้งในถังขยะสีแดงค่ะ
Hazardous waste, put in red bin.
เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่เราเรียนรู้เกี่ยวกับการคัดแยกขยะไปแล้ว เด็กๆสามารถช่วยคุณพ่อคุณแม่เก็บขยะและคัดแยกขยะก่อนนำไปทิ้งได้นะคะ
Children can separate garbage and also help parents to collect garbage.
เด็กๆทราบไหมคะ ว่าเราสามารถใช้ประโยชน์จากขยะรีไซเคิลได้ค่ะ ขยะรีไซเคิลช่วยปกป้องสิ่งแวดล้อม ไม่ทำให้โลกร้อน
Recycling waste helps protect the environment.
ขยะรีไซเคิลช่วยส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงาน
Recycling waste promotes energy conservation.
ขยะรีไซเคิลยังช่วยให้มีรายได้ โดยเราสามารถนำขวดพลาสติก กระป๋อง กระดาษไปขายได้ด้วยค่ะ
Wow!
นอกจากนี้ขยะหรือวัสดุเหลือใช้ยังนำไปประดิษฐ์สิ่งต่างๆได้ด้วยค่ะเด็กๆ การนำขยะกลับมาใช้ใหม่เป็นการลดปริมาณขยะ
Reduce the amount of waste.
ประหยัดงบในการกำจัดขยะ
Save on waste disposal cost.
รักษาสิ่งแวดล้อมและลดมลพิษ
Protect the environment and reduce pollution.
เด็กๆจะเห็นว่าประโยชน์ของการคัดแยกขยะนั้นมีมากมายเลยค่ะ เด็กๆอย่าลืมช่วยคุณพ่อคุณแม่คัดแยกขยะกันด้วยนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วครูโบและทีเชอร์ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Bye-bye!